สวัสดีครับ วันนี้ร้าน JB นะครับ เอาเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น 5800E นะครับ ตัวสีแดงดำนะครับ เอามา ก่อนแพ็คให้ลูกค้าก็มาถ่ายคลิปให้ดูนิดนึง ตัวนี้นะครับ เป็นโฉมใหม่เลยนะครับสำหรับตัว 58E นะครับนี่นะครับ ท่อเป็นแบบ 2 รูคู่นะครับ ตัวเครื่องเป็นลาย Kevlar นะครับ เครื่องยนต์ตระกูล 5,800 นะครับลานสตาร์ทก็ดึงเบานะครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นลง นี่เห็นชัดไหม ป๊อกแป๊กแบบนี้นะครับ ขึ้นลง คันเร่งก็ใหญ่นะครับ จับกระชับมือ สเตอร์ก็เป็นสเตอร์แหวนนะครับ รองรับบาร์ยาวได้ถึง 22 นิ้วนะครับ ตัวนี้เครื่องตระกูล 5,800 ลูกสูบ 45.2 มิลนะครับ นี่นะครับ สีแดงดำสวยงามเลยนะครับ เนื้อวัสดุตัวเครื่องนี่ อย่างดีเลยนะครับ ไม่กล่องแก่งเหมือนพวกของถูกนะครับ ตัวนี้เป็นกระทิงดำโฉมแบบนี้นะครับ รุ่นนี้มันจะมี2สีนะครับ ที่เหลืออยู่นี่นะครับ มีสีส้มกับสีแดงนะครับ รุ่น 5800E นะครับ ย้ำเฉพาะเข้ามาได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ได้รับนะครับ1ชุดนะครับ นี่นะครับ สั่งซื้อนะครับ มีบาร์ 11.5 พร้อมโซ่นะครับ กระบอกตวงน้ำมันคู่มือนี่นะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมือนี่นะครับตะไบหกเหลี่ยมบล็อกหัวเทียนไขควงแบนนี่นะครับ ครบชุดเลยนะครับ พร้อมฝักใส่บาร์ ชุดนี้ 2,900 บาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ นี่นะครับ สนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ1ลูกสูบ2แหวนนะครับ ลูกสูบ 45.2 มิลนะครับ ใช้งานได้สารพัดนะครับ แต่งกิ่ง ตัดต้น โอเคนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย สำหรับกระทิงดำรุ่นอื่นทางร้านก็มีครบนะครับ ทั้งรุ่น 5,800 รุ่น 5,200 รุ่น 6,000 นะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องทำมาสวยเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออไม่เป็นไรเวลาพี่มาค่อยแวะเอามาให้